เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม จะมาพากย์มังงะเรื่อง การผจญภัยเพื่อเป็นอัศวินของปีศาจโครงกระดูกนะครับ ก็เป็นตอนที่สามนะถ้าพากย์ผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่า ผมเพิ่ง ฝึกพากย์อ่ะเพิ่งหัดพากย์ใหม่ๆเนาะ อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณ ทางเพจผู้แปลนอกแม็กแปลมังงะด้วยนะครับที่อนุญาตให้ผมนำมังงะมา พากย์ลงช่อง YouTube นะครับ ส่วนลิงก์เครดิตก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย
เจออะไรหรือยัง ไม่เจอดึกป่านนี้แล้วกลับไปนอนกันเถอะไม่ได้ เดี๋ยวโครงกระดูกนั่นก็หนีออกนอกเมืองหรอกเดี๋ยวก่อนมีคนมา
ควรทำไงต่อดี ตื่นเต้นจัง
อย่ามองซ้ายมองขวาทำตามที่ข้าบอกกันหน้า
นี่เดี๋ยวก่อน เออน้องชายพอดีมีวิญญาณร้ายปรากฏขึ้นในเมืองก็เลยปิดเมืองไปแล้ว เพราะว่าเจ้าหาที่พักในเมือง แล้วค่อยออกเดินทางต่อพรุ่งนี้เช้าเถอะ
เอ่อ ครับครับ
เห็นหรือยังข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร
กลับกันเถอะไม่ต้องไปหาแล้วพวกเราไปดื่ม กันสักแก้วไหม
รอดไปที ฮ่าฮ่าฮ่า ซ่อนตัวในชุดเกราะแล้วควบคุมด้วยเวทมนต์นี่ ข้านี่มันฉลาดจริงๆเลย เฮนิดัสเองก็เก่งมากๆ พวกเราไปตามหาหัวหน้ามาแต่งตั้งยศอัศวินกันดีกว่า
เจ้าบ้าหรือเปล่าดึกป่านนี้แล้วเจ้าจะไปหาหัวหน้าจากที่ไหน
แล้วทำไมถึงไม่ได้ล่ะ
เพราะว่าหัวหน้าต้องนอนไงแล้วก็อย่ามาถามด้วยนะว่าทำไมเขาต้องนอน เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้ายังเป็นอัศวินไม่ได้ก็แล้วกัน
ก็ได้ก็ได้ แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างเหรอ
เจ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไง
ข้าเพิ่งจะเคยเป็นอัศวินครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นนะ
ถ้างั้นก็ไปร้านเหล้าในเมืองแล้วกันอัศวินส่วนใหญ่ชอบไปดื่มเหล้ากันที่นั่น
เย่เย่ไปร้านเหล้ากันเถอะ
ท่านไอรีนพรุ่งนี้ท่านต้องทำการต่อสู้แล้วพักผ่อนหน่อยเถอะนะครับ
ฮอน โลโบ พวกเจ้าคิดว่าการตัดสินใจของข้ามันผิดพลาดหรือเปล่า
พวกเราไม่สงสัยในการตัดสินใจของฝ่าบาทหรอกครับเพียงแต่ข้าไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านถึงต้องยอมรับเงื่อนไขแปลกๆนั่น
เพราะว่าแคสเปอร์ยอมรับแต่เงื่อนไขแบบนี้
ถ้าเช่นนั้นก็อย่าไปทำสัญญากับมันสิครับ ยังไงคนของพวกมันก็ไม่มีทางทำอะไรพวกเราได้อยู่แล้วข้าจะคุ้มครองท่านเอง
คุ้มครองข้าออกจากท่าเรือปลาเค็มแล้วไงต่อ ตั้งแต่วินาทีที่พระราชาช่วงชิงอาณาเขตของตระกูลบาชีอย่างผิดกฎหมาย เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่พวกเราก็ต้องการกำลังเสริมจากแคปเปอร์อยู่ดี
แต่ไอ้อ้วนนั่นขอให้อัศวินของเราต่อสู้กับอัศวินของเขาจนกว่าจะได้ผู้ชนะ พวกเรามีอัศวินอยู่แค่ยี่สิบนายไม่มีทางเอาชนะเขาได้แน่ๆ
มีกลุ่มทหารรับจ้างชื่อดังแถวๆท่าเรือปลาเค็ม ข้าจะไปจ้างพวกเขาเอง หากเราสามารถใช้กลยุทธ์อย่างเกิดประโยชน์และใช้จุดอ่อนของเราเองเพื่อโจมตีจุดอ่อนของอีกฝ่าย เราก็ไม่มีทางแพ้ได้ พวกเจ้าแค่เชื่อใจในตัวข้าก็พอแล้ว ข้าจะนำพาพวกเจ้าไปสู่จุดมุ่งหมาย แบ่งปันผลแห่งชัยชนะด้วยกัน ขอสาบานในนามของเบชี
ว้าว นี่น่ะเหรอร้านเหล้าที่เป็นที่นิยมของเหล่าอัศวินทั้งหลายน่ะ
อย่าออกนอกหน้าได้ไหม ถ้าเข้าไปแล้วเจ้าต้องสั่งเหล้าหนึ่งกลมและปลาอีกหนึ่งตัว
สั่งเหล้ายังพอเข้าใจ แต่ทำไมถึงต้องสั่งปลามาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าข้าจะหิวตายอยู่แล้ว ถ้าเจ้าอยากให้ข้าช่วยต่อไป จะปล่อยให้ข้าตายได้ยังไง
เข้าใจแล้ว ปลาหนึ่งตัวสินะ
ยินดีต้อนรับค่ะ มาคนเดียวเหรอคะคุณอัศวิน
เปล่าครับ ข้ามากับแมวด้วย มาสองครับ
คิกคิกคุณอัศวินเป็นคนตลกจังเลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ฮ่าพาร์ทมีเด็กใหม่เข้ามาว่ะ เหมือนว่าจะเป็นอัศวินเร่ร่อนซะด้วย ดึงเข้ากลุ่มเลยดีไหม
อย่าล้อเล่นเลยนะเพื่อน กลุ่มทหารรับจ้างแมงป่องแดงไม่ใช่ว่าจะเข้ากันได้ง่ายๆหรอกนะ นอกเสียจากว่าเจ้าหมอนั่นจะทำให้ข้าตกตะลึง เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นเรียกข้าว่าคุณอัศวินด้วยล่ะ เจ้าได้ยินไหม
เออเออ เขาก็แค่เรียกตามมารยาท เห็นใครใส่ชุดเกราะก็เรียกแบบนั้นหมดแหละ
จริงด้วย เจ้ามีเงินติดตัวหรือเปล่า
เงินหมายถึงสิ่งที่มนุษย์ใช้แลกเปลี่ยนกับสินค้าน่ะเหรอ ข้าแอบขโมยมาเก็บเอาไว้ตอนบุกเข้าไปในห้องของมารยักษ์น่ะ
แล้วทำไมขโมยมาแค่นี้ล่ะ
หา แล้วข้าต้องขโมยเยอะแค่ไหนเหรอ
ช่างเหอะ เงินเหรียญนี้น่าจะพออยู่ได้อีกแค่คืนเดียวเท่านั้น ชีวิตจากนี้ไปคงลำบากน่าดูเลย
อย่าเศร้าไปเลย ถ้าอยากได้เงินเพิ่มเราลองไปเล่นอันนั้นดูไหม ใหญ่ดือเล็ก มามา มาเริ่มก่อนเถอะ
อันนั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าเด็กคนนั้นน่าสนใจดีนะ เจ้าจะไม่ลากเขาเข้ามาในทีมจริงดิ
แล้วทำไมเจ้าถึงดูสนใจอัศวินคนนั้นเป็นพิเศษล่ะเนี่ย
เด็กคนนั้นชนะพนันไปตั้งหลายตาแล้วนี่นา คนที่กล้าทำแบบนี้ก็ต้องเป็นคนโหดอยู่แล้วสิ จริงไหม
หืม ละละเล็ก แม่งเอ้ย ไอ้บานี่ชชนะอีกแล้ว โชคดีชิบหาย
นี่พวกเราชนะมาเยอะเกินไปแล้ว เจ้าต้องแพ้บ้างสิ
เฮ้ย ไอ้คนดวงดี เอาเงินไปซิ
หา ทำไมข้าจะต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
ไอ้หนุ่มเจ้ามือดีนี่หว่า อยากมาพนันเดี่ยวๆกับข้าสักหน่อยไหม ครั้งละสิบเหรียญเลยเป็นไง
แย่แล้วเกรปฏิเสธเขาไปไม่งั้นเจ้าแย่แน่
ได้เลย มาพนันกัน
เออไอ้โง่เอ้ย เดี๋ยวพวกเราก็สวยกันหมดหรอก
ไม่เป็นไร ข้าไม่แพ้หรอกนะ เห็นไหมได้เงินมาตั้งเยอะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าเจ้าจะทำหน้าเครียดทำไม ข้าเคยเรียนรู้วิธีการเล่นพนันจากนรก มนุษย์พวกนั้นอ่อนหัดจะตายไป
เจ้าคงไม่รู้สินะว่าการชนะไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเสมอไป
เฮ้ย ไอ้หนุ่มคิดว่าชนะแล้วจะได้กลับง่ายๆเหรอ ก็แค่โชคดีนิดหน่อย รีบเอาเงินที่ได้ไปคืนมาทั้งหมด ไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเลย
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือผลเสียของการพนัน
เขาพูดอะไรอยู่เหรอ หรือว่าจะสู้กับข้า
มัวทำอะไรอยู่เล่า ทำไมไม่รีบหนี ลืมเรื่องที่เจ้ากำลังโดนตามล่าไปแล้วหรือไง
ฮึ ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะข้ามีตัวช่วย
เฮเนดัสเตรียมพร้อมต่อสู้ เลือดของเฮเนดัสกำลังสูบฉีด
เดี๋ยวสิ เจ้าแน่ใจแล้วเหรอ เฮเนดัสเดินอย่างแทบจะไม่ไหวเลยนะ
ไม่ต้องห่วง เชื่อใจเฮเนดัสเถอะ
ลูกพี่มันเป็นอัศวินนะครับ
อัศวินแล้วไงวะ ลากมันมาเซ่อัดมัน มั่งเอ้ยไอเด็กเวรลงมาเดี๋ยวนี้ คิดว่าจะหาเงินจากการพนันฝันหวานไปหรือเปล่า บังอาจ อ้า อ้า อะไรวะเนี่ย
เฮเนดัส โจมตี
เออเออ
เฮ้อ ไอเด็กคนนั้นแม่งสุดยอดเลยว่ะ
หาสรุปว่ามันคู่ควรหรือเปล่า
เออ
เทเนดัส แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> ความจริงแล้วข้าแอบเพิ่มพลังเวทให้กับเฮเนดัสน่ะ
งั้นเหรอ
So I want a demonstration, and I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm